ที่เราได้มีโอกาสคุยกันเมื่อวันนี้ประเทศไทยติดอันดับ2ของการ
ของโลกของ
ของโลก
เด็กที่อายุต่ำกว่า
ค่ะ
18 แล้วท้องก่อนวัยเรียน
อืมเนี่ย
มากกว่า 7% นะ
น่ากลัวมากนะคะ
มากกว่า 7% ของเด็กอายุ
ค่ะ
18 น่ากลัวนะฮะ
คือวิเคราะห์ได้อย่างแรกคือเราขาดความ การศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ความรักในครอบครัวที่
ความเข้าใจนะครับแล้ว
นะคะ ที่พ่อแม่ต้องมีให้ต่อกัน
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพอเขาท้องแล้วเนี่ย
ค่ะ
เด็กไทยที่ทำแท้งเนี่ยปีหนึ่ง 300,000 คน
อืม
มากเป็นอันดับ1 ใน 3 ของโลก
อืม
เท่ากับ1อำเภอเนี่ยมีเด็กผู้หญิงทำแท้ง1คนต่อ1 วันต่อ1 อำเภอ
ค่ะ ค่ะ
น่าเป็นห่วงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเขาอาจจะมองใกล้ตัวแล้วเข้าใจว่าเด็กเนี่ยก็มองว่านี่มีความสุขนะก็ทำโดยที่ไม่ได้คิด
อืม
แต่ถ้าเรามีกิจกรรมนะทำให้เกิดจิตอาสาให้เขาไปทำงานเนี่ย
อืม
ในสถานที่ที่คนที่เขาเคยพลาด
ค่ะ
แล้วไปประสบปัญหาเช่นนะครับในโรงพยาบาล ที่รักษาคนเป็นโรคเอดส์ โรงพยาบาลที่คนกำลังรอความตายเพราะเนื่องจากเขาคิดชั่ววูบ
อืม
ไปช่วยสถานเด็กกำพร้าให้เขาเห็นว่าโหเด็กที่ทอดทิ้งน่าสงสารแค่ไหน
ค่ะ
ไปช่วยคนที่กำลังจะเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บเขาจะเห็นเลยว่าชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันสั้นมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ควรจะมองว่าความสุขชั่ววูบก็จะมองไกลออกไป
อืม
นะครับแล้วพอได้ไปช่วยจะเห็นความสุขไม่ใช่เกิดจากการได้ดังใจแล้ว ความสุขเกิดจากการได้แบ่งปันได้คิดจะให้
ได้ช่วยเหลือจากการเป็นจิตอาสาที่ไปช่วยเหลือคนต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วจะค่อยๆกล่าว ก่อนที่ <coughs> จะ รายการเนี่ยผมได้มีการคุยกับหน่วยงานอย่างกยศ
ค่ะ
ก็คือกองทุนกู้ยืมการศึกษานะครับให้กับนักเรียนพี่ก้อยเชื่อไหมว่าเมืองไทยเนี่ยมีเยาวชนเนี่ยกู้ยืมเงินเนี่ยเกือบ4
อืม
ล้านคนปัจจุบัน
อืมก็ถือว่าเยอะมากนะ
ทุกปีจะต้องมีการไกล่เกลี่ยหนี้เกือบถึงฟ้องร้องปีละแสนกว่าคน
อืม
แค่ดอกเบี้ย 1% นะ
อืม
ยังไม่ยอมจ่าย
ค่ะ
ทำให้เด็กอีกเยอะที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เงินตรงนี้
ขาดโอกาส อืม
อันนี้คือสิ่งที่พอเขาได้รับเขาไม่รู้จักให้
อืม
นึกว่าฉันได้รับแล้วเป็นหน้าที่เป็นสิทธิ์ของฉัน
อืม
แทนที่จะไปทำงานจิตอาสาอย่างน้อยเนี่ยเราไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยนะในช่วงเรียนไปช่วยงานสังคมได้ไหม
อืม อืม
อันนี้เราพยายามที่จะร่วมกันขับเคลื่อน
คือเอาดอกเบี้ยมาเป็นชดเชยด้วยแรงงานของเขาแต่ว่าแรงงานแทนที่จะไปใช้แบบแรงงานทั่วไปก็คือให้เขาไปช่วยทำประโยชน์ให้สังคม
ใช่ ไปช่วยสถานเด็กกำพร้าไปช่วยวัด
จริงๆแนวคิดนี้ดีมากนะคะ
วาอารามไปช่วยแล้วมันจะขับเคลื่อนนะแค่
อ่า
คือ4 ล้านคนเนี่ยเยอะขนาดไหน
ใช่ใช่ค่ะ
มันเท่ากับเกือบ 10% ของประเทศ
ค่ะ
แล้วมันจะค่อยๆขับเคลื่อน
แต่พี่เชื่อว่าถ้าเราให้แนวคิดตรงนี้แล้วเปลี่ยนวิธีการที่จะเป็นการชดเชยด้วยดอกเบี้ยมาเป็นการให้เขาไปทำงานให้ประโยชน์กับสังคมเนี่ยมันเป็นการปลูกฝังความดีให้เขารู้จักในการที่จะช่วยและแบ่งปันด้วยนะคะ
แต่ตรงกันข้ามนะปัจจุบันเนี่ยกยศหรือแบงก์กรุงไทยที่
ค่ะ
manage เนี่ย จะต้องล่อใจด้วยการแจกโน้ตบุ๊กจับฉลากโน้ตบุ๊กถ้าคุณมาจ่ายเงินตรงตามนี่นะ
อืม
ตรงตามระยะกำหนด แต่จริงๆไม่จำเป็นนะ
ค่ะ อืม
มันเป็นหน้าที่ของเขาแล้วเขายิ่งควรจะต้อง
ค่ะ
เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศที่เอาเงินเนี่ยของประเทศมาให้เขายืม
อือฮึ
แต่ตอนนี้เขาลืมมองไปเขามองว่าเขาได้รับอย่างเดียวเพราะฉะนั้นการให้วัตถุหรือให้เงินใครโดยที่ไม่ให้เขามีสิทธิ์ตอบแทนเนี่ยเป็นอันตรายทั้งผู้ให้ผู้รับ
อืม
อันนี้อันตรายมากนะฮะ ผู้ได้รับก็ไม่เห็นคุณค่า
คง ค่ะ
ผู้ให้เนี่ยก็เมื่อไหร่ไม่ได้ให้เขาก็ด่าเรา
ประเด็นเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องอีกยาวที่เราคงต้องคุยเพราะมันเป็น
ครับ
อนาคตของประเทศชาตินะคะเด็ก
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เรากำลังขับเคลื่อนเพื่อที่จะอยากให้ประเทศไทยไปสู่สังคมที่มีคุณธรรมโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยอาจจะต้องขอทิ้งท้ายด้วย แนวคิดในฐานะที่คุณสี่เนี่ยวันนี้ได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารของศูนย์คุณธรรม
ครับ
ใช่ไหมคะมีแนวคิดยังไงที่จะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยโดยเฉพาะในการช่วยเหลือคนในสังคมให้ไปสู่ วิถีชีวิตที่เขามีความสุขแบบพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วด้วยตามหลักคุณธรรม
ก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตนะได้มีโอกาสมาร่วมเป็นกรรมการบริหารศูนย์คุณธรรม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมมองว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากที่สุดหน่วยงานหนึ่งของประเทศนะ
อือฮึ ค่ะ
จริงๆแล้วความรู้นะครับสำคัญนะในการบริหารประเทศเนี่ยแต่ความรู้ที่ขาดเครื่องมือควบคุมความรู้
อือฮึ ค่ะ
จะเป็นความรู้ที่ทำร้ายประเทศและทำให้ประเทศล่มสลาย คือรู้และเก่งและใช้ความเก่งตัวเองไปเอาเปรียบและทำให้ตัวเองเก่งมากขึ้นมีโอกาสมากขึ้น
อือฮึ
แล้วเปรียบคนที่ด้อยโอกาสเพราะนั้นเนี่ยกลับกัน ทำยังไงถึงจะสร้างเครื่องมือควบคุมความรู้
อืม
คุณธรรมเนี่ยเป็นหางเสือ
ค่ะ
เป็นเหมือนเข็มทิศในการใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์
อือฮึ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพยายาม มักจะมีพระบรมราโชวาทกับคนไทยทุกคนโดยเฉพาะวันที่4 ธันวา
ค่ะ
ขอให้พวกเราเนี่ยนะครับทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
แค่ดีที่สุดนะฮะปัจจุบันเนี่ยคนที่อาชีพอะไรแล้วทุกคนไม่ได้อยากจะทำอาชีพตัวเองแต่อยากเป็นพ่อค้าหมด
ค่ะ
คนที่เป็นหมอสมมตินะฮะถ้าเกิดว่ามองแค่ประโยชน์ส่วนตัวก็ถ้าใครไม่มีเงินก็ไม่รักษา
ค่ะ
คนที่เป็นครูถ้าใครไม่มีเงินมาเรียนพิเศษก็ไม่สอนนะคนที่เป็นคนตำรวจถ้าไม่มีอะไรให้เขาเขาก็ไม่พยายามปฏิบัติหน้าที่หรือคนที่เป็นทหารทุกคนเนี่ยจะไม่ได้ทำหน้าที่ตัวเองนะครับ
อือฮึ
จะถ้ามองเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยทุกคนก็จะกลายเป็นพ่อค้าหมดแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพยายามแนะว่าขอให้ทุกคนทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
อือฮึ
เพื่อประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ค่ะ
สำคัญนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนทำเพื่อตัวเองประเทศไปไม่ได้หรอก
อือฮึ
นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือด้วยสติรู้ตัว
ค่ะ
ด้วยปัญญารู้คิด
อือฮึ
คุณจะเก่งแค่ไหนเรียนจบนะฮะด็อกเตอร์เรียนจบอะไรก็ตามถ้าขาดสติ นะครับความโลภโกรธหลงนิดๆอาจจะทำให้เราไปฆ่าใครก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแค่จุด3ประเด็นหลักๆถ้าเราจับมา เอามาตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราใช้ความรักขับเคลื่อนนะครับแนวทางพระเจ้าอยู่หัวสอนให้มองทุกคนเนี่ยเป็นคนในครอบครัว แล้วใกล้ๆก่อนตั้งแต่ทำง่ายๆคือให้
อือฮึ